หลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าบน Excel เนี่ยเราสามารถแปลงข้อมูลตัวเลขให้เป็น Barcode แบบง่ายๆได้เลย แค่เปลี่ยนฟอนต์เท่านั้นเนี่ยตัวเลขพวกนี้ก็แปลงมาเป็น Barcode จะเป็นรูปแบบ Barcode อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะมีตัวเลขด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ สมัยก่อนเนี่ยครูแพรวต้องไปแปลงบนเว็บไซต์เลยนะ ที่เขามีบริการแปลง Barcode นะคะ แต่ว่าในรูปแบบนี้เนี่ยเราสามารถแปลงได้จาก Excel เลยนะคะครูแพรวจะสอนตั้งแต่การดาวน์โหลดติดตั้งฟอนต์แล้วก็การนำฟอนต์มาประยุกต์ใช้บน Excel ใครที่อยากทำได้แบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการดาวน์โหลดฟอนต์ที่จำเป็นต้องใช้ก่อนนะคะ เว็บไซต์ที่ใช้ดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ มีชื่อว่า font dot google dot com นะคะ เพื่อนๆก็ search หาฟอนต์สองตัวนี้นะคะ มี Libre Barcode สามสิบเก้า แล้วก็ Libre Barcode สามสิบเก้า Text นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ พอเลือกแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันจะได้เป็น zip ไฟล์ใช่ไหมแล้วก็แตกโฟลเดอร์ออกมา แล้วก็ทำการติดตั้งนะคะ วิธีการติดตั้งเนี่ยก็คือคลิกขวาที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกเปิดด้วย Windows Font Viewer นะคะ เขาก็จะมีให้กดติดตั้งนะคะ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ให้เพื่อนๆกลับมาที่ Excel ไฟล์นะคะปิด Excel หนึ่งรอบแล้วค่อยเปิดขึ้นมาใหม่นะคะ มันถึงจะมีฟอนต์ตัวนี้ให้เลือกนะคะอ่าใครที่ติดตั้งแล้วแต่ยังไม่เจอนะ อย่าลืมปิดแล้วเปิดใหม่นะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญนะคะ เราจะทำการแปลงตัวเลขพวกนี้ให้เป็น Barcode แต่เรายังไม่สามารถแปลงตัวเลขอันนี้เนี่ยให้เป็น Barcode ตรงๆได้จากการเปลี่ยนฟอนต์นะคะ เราจะต้องมีการเพิ่มดอกจันไปไว้ด้านหน้ากับด้านหลังตัวเลขแบบนี้ แล้วค่อยทำการเปลี่ยนฟอนต์ ไม่งั้นเพื่อนๆเวลาแปลงได้ Barcode ออกมานะคะ จะสแกนไม่ติดนะคะ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้แหละ เราจะต้องมีดอกจันครอบด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังตัวเลขโค้ดแบบนี้อ่าแต่ว่าจะมานั่งเปลี่ยนทุกตัวมันเสียเวลานะคะ เดี๋ยวครูแพรวจะสอนเป็นการเขียนสูตรเพื่อครอบดอกจันแบบเอาไปใช้ได้หลายๆ item นะคะ ก็คือเขียนสูตรแค่บรรทัดเดียวนะ ก็พิมพ์เท่ากับแบบนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ดอกจันแล้วก็ฟันหนูปิด อันนี้จะเป็นการเชื่อมข้อความ การเชื่อมจะใช้เป็นเครื่องหมาย and นะคะ เราอยากที่จะเอาตัวนี้เชื่อมกับอะไร เราก็มาเชื่อมที่เซลล์นี้นะ แล้วก็ and อีกตัวหนึ่งก็มาเชื่อมตัวดอกจันนะ ดอกจันเป็นข้อความต้องมีฟันหนูครอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกด enter นี่มันจะเชื่อมให้เรานะคะ บรรทัดแรกแล้วเราก็ลากสูตรเนี้ยมาใช้กับบรรทัดอื่น ทีนี้ก็แค่เลือกฟอนต์นะคะ พิมพ์เป็น Libre Barcode สามสิบเก้า ก่อน เราจะได้มาแล้วนะคะ Barcode ขยายนะ แล้วถ้าเกิดอยากได้แบบมีตัวเลขเพื่อนๆก็ทำการเปลี่ยนจาก สามสิบเก้า ธรรมดาให้เป็นฟอนต์ สามสิบเก้า Text เราก็จะได้รูปแบบ Barcode ที่มีตัวเลขด้านล่าง ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ